ครับและที่นี่ก็คือสถานีตำรวจหรือ Police Station ที่อยู่ใน Harborland ครับ ก็เด็กๆก็ สนุกสนานกับเครื่องแต่งตัวต่างๆนะครับ มาแล้วจะพามาชมนี่ครับ ตรงนี้ตามมาเลย อันนี้เป็น theater นะครับเป็นโรงหนังผ่านๆมาครับ ตามมาทางนี้นะครับ ทางนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่ ดูท่านผู้ชมปูเหมือนมาก ปูมีกุ้งด้วยนี่นะครับ จากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราจะเอาซุปเปอร์มาร์เก็ตไปเข้า restaurant นี่ นี่ restaurant อยู่นี่นะครับ ก็เป็นร้านอาหารห้องอาหารนี่นะครับ restaurant นี้เละมากครับ ไปดูกันต่อข้างหน้าครับ มาตามมาตามมา นี่ อันนี้ก็เป็นห้องพยาบาลนะครับ Operating Room นี่ บทบาทสมมุติเป็นแพทย์พยาบาลกันได้เลยท่านผู้ชมมามาตามมานะครับ อันนี้เป็นหมอฟัน หมอฟันตามมา หมอฟัน นี่นะครับ หมอฟันคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ในส่วนตรงนี้ก็เป็น pet care นะครับ เป็นโรงพยาบาลสัตว์ตรงนี้นะครับ อันนี้ยังมีฟาร์มด้วยท่านผู้ชมมา เป็นฟาร์ม ฟาร์มนะครับ สิงสาราสัตว์อยู่ในนี้หมดนะครับ เป็นฟาร์มมา โอเค แล้วในส่วนตรงนี้ก็เป็นเอ่อ wood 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 studio นี่นะครับ เป็นงานไม้นี่นะครับ งานไม้ wood studio งานแกะสลักไม้ เดี๋ยวเราเอาไก่แอบไว้ตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเขาต้องเคลียร์ห้องกันแน่เลย มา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 อ้อมมาอ้าวมาถึงนี่ครับ อันนี้ก็เป็น construction ก็เป็นก่อสร้างนะครับ เป็นช่างก่อสร้าง ท่านสามารถพาเด็กๆมาเป็นช่างก่อสร้างตรงนี้ได้นะครับ มีหมวกด้วย อ่า ช่างก่อสร้างนะครับ อ่าตามมาตามมาอ่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ของในห้องเนี่ย อันนี้ก็เป็นอ่าร้านเบเกอรี่นะครับ ร้านเบเกอรี่นะครับ แล้วก็จากร้านเบเกอรี่มา อันนี้ก็เป็นสถานีดับเพลิงนะครับ เด็กๆเล่นกันสนุกมาก นี่นะครับสถานีดับเพลิงนะครับ อันนี้สถานีดับเพลิง ดับเพลิงนะครับเก็บหมวกดับเพลิงก่อน แล้วก็อันนี้ก็เป็น barber ครับ ดับเพลิงมาเป็น barber ตรงนี้อ๋อเครื่องครบมากนะครับ barber อ่าโอเคครับ พาชมกันแทบทุกห้องเลยในส่วนของเมืองจำลองที่ เด็กๆสามารถกำหนดบทบาทสมมุติของตัวเองให้เป็น ตำรวจหรือจะเป็นเจ้าของร้านหรือจะเป็นนักผจญเพลิง ได้เยอะแยะเลยครับ ตรงนี้ก็คือรวมทั้งหมดก็คือในส่วนของ Harbor Town นะครับ เมืองจำลองที่เด็กๆสามารถกำหนดบทบาทสมมุติตัวเองให้เป็นอาชีพต่างๆได้ครับที่ ฮาร์เบอร์แลนด์ บลูพอร์ตหัวหินนะครับ